วันนี้เชฟทำอะไรคะ
ปลาทอด
ทำปลาทอดแล้วตอนนี้เชฟกำลังทำอะไรคะ
กำลังดูปลาทอด
ดูปลาสดหรอกมันยังไม่ได้ทอด ดาว แล้วตอนนี้หนูกำลังทำอะไรกับปลาเบาๆค่อยๆช้าๆเดี๋ยวเข้ามือหนูกำลังทำอะไรกับปลา
นี่เก็บปลา
เกล็ดปลา
ลอกเก็บปลา
เอ๊ะ เชฟทำอะไรอยู่คะ
กำลังเปิดหนังปลาตรงนี้ออกทั้งหมดลอกเปิดลอกเสร็จปุ๊บก็แหวกเปิดตรงนี้สองข้างด้านล่างด้านบน
อ๋อ
ให้มันดูแล้วดู ตับไตไส้พุงแล้วมันดูโอเค
อ๋อ
แล้วก็เอาออก
ไม่น่าจะต้องทิ้งแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาไปใส่กระมัง
ถ้าเราลูดแบบนี้โดน
ไม่ใส่
ก้าง
อ่า
พวกนี้
อ่าฮะ
แข็งๆตำได้
อือฮึ อ่าฮะ
เจ็บนะเจ็บมากนะ
อันนี้เขาเรียกว่าครีบหลังลูก
คลีบหลังเจ็บนะ
อือฮึ เจ็บค่ะไป
อันนี้
แล้วหนูจับมีดอย่างนั้นมันถนัดเหรอคะ
ดู เห็นไหมเห็นข้างในไหม
อ๋ออยากให้ดูข้างในปลาอย่างเงี้ย อ๋อ
ข้างในปลาเชฟจับได้นะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้า จับแล้วต้องไปล้างมือด้วยสบู่
อ่าฮะ
ก้นของมัน
ก้นมันเอะ ดูก้นมัน
ดูก้นนี้แล้วเกิด
อ่ะ เออเอาโอ้ มาวิชาไบโอโลจีตอนไหนเนี่ยงงเลย ดูแหวก แย่แงะแคะ <laughs> มันจะทำอะไร มันจะทำอะไรอ่ะ
หรือว่าควานท้องปลา
ไม่ได้คว้าท้องแหย่รูก้นปลาดู อันนั้นคือรู
เราก็ยกขึ้นมาข้างนี้แล้วก็แยก
ถ้าเอาอะไรมาให้หมามีลูก
เจกันจะตั้งไว้บนโต๊ะทำงานมามิโดยเฉพาะ
ไหนขอดูได้ไหมคะ
นี่
โอ้โห
จะสวยมากนี่คือทำเป็นหูกระต่ายให้
ไหนไหนไหน
นี่ปากกระต่าย
อ๋อ
ทำเป็นรูปกระต่าย
ทำเป็นลูกกระต่ายโอ้โหสวยสดงดงามไว้ตั้งโต๊ะทำงานแบบนี้ใช่ไหมงั้นฝากไว้ตั้งโต๊ะทำงานแบบนี้ได้ไหมคะ
แล้วทำไมตรงนี้
อันนี้มันโต๊ะปลาปลา
ป๊าป๊า
โต๊ะปลาปลาเหรออ๋อโอเคโอเคงั้นวางไว้ตรงนี้หน่อยนะ
ป๊าป๊า
มันมีกลัวน้ำมันหก โอ้โหสวยงามมากขอบคุณนะคะลูก
ใส่ชีกัน
เอาตรงนี้เลยเหรอโอเค
นี่
ขอบคุณนะคะ
ดูนั่งด้วย นี่แค่นี้
อืม
แค่นี้เอง แค่นี้มันนี้เห็นไหม
เห็นทำได้ดีค่ะ
แค่นี้ง่ายมากเลย
ถ้ากลัวมันล้มก็ตั้งกองใหม่ขึ้นมาก่อนนะ
ส่งตัวดี เร็วเร็วไหม
เร็วมากเลย
เราดูไม่ทันเลย
ดูไม่ทันเลย
นี่
เหลือกี่ตัวตอนนี้
เหลือสองตัวเอง แต่ว่าเร็วมากเลยเห็นไหม
พูดเลยระวังล้มนะระวังล้มนะ โอ้ยหอคอยล้ม
ร้ายหอคอยไอ้ที่ล้มหรอกหอคอยมันแค่ เอ็นแล้วก็ล้มลงมา ไม่ถึงใจนี่แยกไว้แต่ละกองแล้วก็สนุกแล้วสิ
สนุกดีเนาะ
แล้วเราค่อยเอามาซ้อนกัน
ค่อยๆถือไปทีละครึ่งดีไหมลูกกลัวร่วงระหว่างทาง เอาไปงั้นเลย
ใส่หมดเลยจ้ะ
เอาไปงั้นเลย
ใส่หมดเลยจ้ะ นั่นขนาดเข้าไปอีก แถวนี้จะเหลือไหมนะแถวนี้จะเหลือแถวนี้
ตอนนี้ว่าพอดีแหละ
ใส่ได้แค่นี้ค่ะ
งั้นนี่ช่วยดู
นี่ใส่ได้แค่นี้
เดี๋ยวนี้จัดให้นิดนึง ขาดตัวเดียวเองเอามา แล้วถ้าทำให้มันแบนๆมันจะใส่ได้ดีขึ้น
นี่เสร็จแล้วแค่นี้
ไป
งานนี้เลย
ถึงหน้านี้ พร้อมอ่านยัง
พร้อมอ่านแล้ว
โอเค
แต่ นี่หน้าพอ
ใช่พลอย